Against the Bulls, he does. Here's Jordan. He blows by Pierce and jammed it down. Michael on the drive in for the right. Hesitation move to the hoop for the right. Scoop shot good on the reverse. Michael! As a disconsolate Lenny Wilkens leaves the floor, and for the second time today.
I want to be a basketball player.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
OHmamaDew Channel.
เย้ OHmamaDew Channel หน่อย โอเคไหมเนื่องด้วยต้องการจะสานฝันเดลต้าที่อยากจะเป็นนักบาสนะคะ ดิวก็เลยได้ทำการ research ว่าแถวในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเขามีที่ไหนสอนบาสเกตบอลให้กับเด็กๆบ้าง และดิวก็ได้ search เจอนะคะ Superstar Basketball Academy ค่ะ ซึ่งเขาสอนตั้งแต่เด็ก 5 ขวบขึ้นไป น่าสนใจมากๆตรงที่เราสามารถมาลองเรียนได้ โดยยังไม่ต้องซื้อคอร์สเต็มค่ะ ว่าดูว่าลูกของเราอ่ะชอบได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีสอนอะไรกันบ้างไปดูกันเลย Are you ready? และตอนนี้อยู่กับโค้ชสอนนะคะ ที่ดูแลที่นี่ถามโค้ชสอนนิดนึงว่าเด็กๆเนี่ยควรมาเริ่มเรียนบาสเกตบอลตั้งแต่อยู่ประมาณเท่าไหร่ดี
เรียนบาสเกตบอลก็คือเริ่มได้ตั้งแต่ 2-3 ขวบก็เริ่มได้ครับ แต่ต้องเริ่มใน บรรยากาศที่เหมาะสมกับเขาเพราะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์แป้นบาสอะไรมีพร้อมหมด
ค่ะ
บอลลูกเล็กให้เด็กได้เล่น
อืม
ให้เด็กได้ฝึกทักษะด้วยการจับบอลเลี้ยงบอล 2-3 ขวบก็เริ่มได้ครับ
บาสเกตบอลนี่มีประโยชน์ยังไงกับเด็กๆบ้างอะ
ครับประโยชน์หลักๆที่เรารู้ก็คือเด็กการออกกำลังกาย เด็กๆได้ออกกำลังกายได้เหงื่อได้อยู่ห่างจาก
ค่ะ
iPad ได้อยู่ห่างจากโทรศัพท์มือถือ
ใช่
ครับอันนี
อันนี้แห้ละคือคีย์หลักที่วันนี้เรามาเล่น
แล้วก็ช่วยให้เด็กทานอาหารได้เยอะขึ้นนอนหลับสบายครับ
ได้เยอะ ที่นี่เนี่ยมีสาขาอยู่ที่ไหนบ้างอะคะ
ครับผมตอนนี้มีที่พระราม 9มีสาทรบางนาแล้วก็แถวแจ้งวัฒนะครับเด็กตอนนี้มี5ขวบตั้งแต่5ขวบขึ้นไปครับ5ขวบถึง18ขวบ
อย่างเด็กเล็กเนี่ยเขามาเรียนเขาก็ได้ทำอะไรกันบ้างอะคะอย่างวันเนี้ยที่เดลต้ามาเรียน
ก็เด็กเล็กส่วนมากจะเป็นการเน้นให้เล่นเกมซึ่งจะแฝงไปด้วยทักษะในการเล่นบาสให้รู้จักเขาเรียกว่า ball handling ก็คือให้คุ้นเคยกับบอลแล้วก็การชูตก็เดี๋ยวจะมีสอนทักษะการชูต
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเด็กๆเขาเรียนอะไรกันบ้าง
ครับ
You think it's fun playing basketball?
Yes.
Yeah? You wanna play basketball every day?
Yes.
How was the game, Delta?
One.
Fun? โอ้โหเหงื่อเปียกหัว <laughs>
To infinity and beyond!
สถานที่ค่ะ สนามสวยอากาศถ่ายเทนะคะไม่ร้อนเลยค่ะคุณครูดีมาก
อืม ใช่ อยาก คุณครูดีมาก
ผมเล่นบาสมาตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่เป็นนักเรียนแต่ว่าไม่ใช่ผู้ปกครองทุกคนที่จะสอนบาสลูกได้นะพอลูกเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยมันมีบรรยากาศแล้วก็ครูที่ฝึกเนี่ยเป็นนักการศึกษากีฬาโดยเฉพาะนะแล้วก็มีจิตวิทยาเด็กทำให้ลูกเนี่ย เรียนบาสได้จริงๆแล้วก็สนุกไปด้วยครับ
น้องชอบมากค่ะ ก็มีความสุขใช่ค่ะ
happy ไหมคะอืม
ได้เจอเพื่อนดูน้องก็ดูมีสมาธิมากขึ้น
อืม
ค่ะ
เขาก็แบบเลี้ยงบอลได้เงี้ยครับแล้วก็สนใจแต่ก่อนเนี่ยเขาแบบจะกลัวลูกบาสอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็จะแบบเออชอบเล่นดูแบบ แมนขึ้นอะไรเงี้ย
พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อแขนมืออะไรพวกเนี้ยค่ะรู้สึกดีขึ้น
อืม อ๋อทานข้าวเยอะขึ้นด้วย
ทานข้าวเยอะขึ้น
เขาได้มาสนุกถ้าอยู่บ้านก็อยู่ในห้องหรือว่าอยู่กับหน้าจออย่างเงี้ยนะครับแต่เขาออกมาเนี่ยเขาได้เพื่อนฝูงนะเขาได้ออกกำลังกายได้ยิ้มแย้มได้หัวเราะแค่นั้นผู้ปกครองก็มีความสุขแล้วครับ
How do you like the basketball?
Good.
หลังจากเรียนเสร็จแล้วก็ไปทานข้าวกันค่ะ เด็กๆกินกันเกลี้ยงจานเลยทานข้าวได้เยอะมาก แถมยังเหลือแรงไปว่ายน้ำกันต่ออีก วันนี้ได้ปล่อยพลังกันสุดๆไปเลย ก็สรุปว่าวันนี้เด็กๆสนุกมากนะคะ กับคอร์สของ Superstar Basketball Academy นะคะ รวมถึงโค้ชทุกๆคนนะคะ ที่สอนเด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจเด็กมาก แล้วก็ใจเย็นมากๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนแบบนี้ หรืออยากจะมาลองเรียนดูก่อน ยังไม่อยากซื้อคอร์สเต็มเนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page นะคะของ Superstar Basketball Academy เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงหน้าเพื่อนตรงนี้ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้ก่อนนะคะ แล้วรอบหน้าเนี่ยจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนอีกไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย ขอคุณแม่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนก่อนนะ See you next time.